สวยขยี้ใจสาวไม่ห้างนางมา ลูก ส่งสดใสเขินเขินปั๊บสวยเหลือเกินอยากใกล้ชิด มันเจ้าสิมีลูกดีก็บอดได้พีกับคนใด
เอา
เอาขอเสียงหน่อยแล้ว
เอา
โอ้ยอย่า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 
คือมาหลอกต่อ ไม่หยั่ง
ทำโคตรยาวมาดึง ไม่หยังว่าฮันนี่ดิด
มันเดียง แปดมันเดียงบอกคนแล้วคนว่าตูดปล่อยไว้ดีล่ะการเฮ็ด
อย่ายกกูไปทั้งนั้น นิสัยเนาะข่อยว่ามันคนผู้น้อยดิดิ รู้ลงนี่มันปากคาบกินหมดเลยนี่
เออหูแล้ว
นิสัยอ่ะ
เอาขอเสียงพี่น้อง
เออขอ
งานใหญ่งานโตนะไอ้ห่อเอ้ย
ก็เห็นว่าดอกก็งานใหญ่คักๆเลยนี่
เศร้าทอเราฮะนะ
เศร้ายังไงเขา พอเศร้าผลิตอ่ะ
โอ้ย ก็เข้าใจอยู่
เออบ่จัก เรามีประโยชน์เธอเลย
มีประโยชน์ไอ้พี่ละเพิ่นห้ามกินครับสุขภาพไม่ดีไม่ผู้ใดสนับสนุนไม่กินเราหรอก
โอ้ยแค่เปิดฝาชีวิตก็เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนแบบใด
ผู้เปลี่ยนได้เลยมีอยู่สามระยะพระเพิ่นบอกไว้กินได้
พาเพิ่นห้ามพาจังใดที่บอก
เอามันยังเพิ่นยังบอกอยู่ในศีลห้าเลย
บอกว่าจังใด
สุรากินเป็นระยะระยะ
แสดงว่ามีหลายระยะ
มีอยู่สามระยะเลย
ระยะที่หนึ่ง
ระยะแรกก็เอางัวออกคอก
โอ้เริ่มแล้วตอนสองว่าออกคอกระยะที่สอง
ระยะที่สองเอางัวกินน้ำ
ระยะที่สาม
ระยะที่สามเอางัวเข้าคอกเลยขวด
ก่อนว่าจะกินเมดมือนี่ไม่ได้เป็นระยะเลยดิ
เออระยะเอาเด็ดเอาให้คอยถามนะ
บ้าจังได
เจ้ายืนอยู่นี่จะโดนไป
โดนแล้ว
เจ้าเห็นเนี่ยคอยมาทางนี้วะ
เอาเราเป็นผู้จังไหนเราเป็นแบบไหนพี่อาจจะขอว่าเห็นแล้วดิ
เอา มันคือที่พ่อเห็นเลยนี่ เอาอย่างสี่แล้วเรียนว่าข้าเจ้าเห็นเจ้าฝากบอกมันให้คอยเด้อ
บอกว่าจังไหน
บอกว่ามือนี้เด้อมึงสิได้นอนเฝ้ากับหากบักม่วงว่า
ฟ้าที่ได้นอนบอกกับหักบักม่วง
คุณน้ำหาตั้งแต่เช้าเท่าสวยเพราะท่านเห็นเลยเลย
โอ้ยดอก
ไปนะพากูไปเร็ว
ยังหลัก
ไว้โอ้
เอากันมาบัดนี้
คอยมันสิโต
พากูไปเบิ่งหมอลำเนี่ยเจ้ากูตายแล้วกูบ่ได้เบิ่ง
ผู้เจ้าจะบอกจังสันเบิ่งกันกัน
ป่วยมันไข่
ผู้ใดเนี่ยพญาอบตเป็นผู้จังได
นี่ล่ะเมียอบตมันไข่มันป่วยเป็นนี่ก็อยากมาฟังหมอลำ
เราบอกข่อยอยู่เมียข่อยมักหมอลำแห้งๆเจ้านี่ดี
เออข่อย
มือนี่บ่มาก็ได้ดอกมันบ่สบาย
บ่มาจังไดข่อยมักมวนกะดอก
โอ้ย
ไทบ้านโศกกองมาญาติกันปูศาสตร์ตะเวนบ่ท่านตกดินพุ่นแม่
ก็เลยมาน้ำเพลิน
เออ
อีแม่สีชมพูให้มาตลดลูกมาหอดพุ่น
แม่สีชมพู่มาจนว่าเงินปงบ่ท่านพะนะ ลูกคนหลายคน
เอา
เอา
ไปปูบางหันยับหลีกจากทางอีแม่สีชมพูแล้วจองนี้ยับไปแผ่น
โอ้
โอ้
นั้น
จองนี่สมอโอ้ยได้ที่จองกับ
โอ้ ยับไปหันจังน้อย
จองบ่เพื่อกันเนาะแม่สีชมพูก็ได้เอ้า
เออ เอาปูศาสตร์
ปูนี่ละเฮาเอานั่งนั่ง
คันบ่ว่าปฐมว่ามาเด้นี่
โอ้โหกระแม่นเหรอเนาะลูกเต่า
ไปหาหมอเขาก็ว่า
ว่าจังไหนแม่
ข่อยเป็นโรคซาลา
โรคยังเกาะ
โรคซาลา
เอาสาราแบบใด
ปีหน้าข่อยสิบ่เป็นโรคโบดที่ว่าซะเนาะ
โอ้ย
ชาลาชาลา
คนละอย่าง
ที่
เจ้าเป็นแห้งบ่เฒ่า
จักแห้งบ่แห้งกูบ่ได้ปั๊มเบิง
เอา บอกกันดูเรียงบ่ล่ะพูด
บ่ เจ้าเป็นหนักบ่ซะเด้
หนักบ่หนักกูก็บ่ได้สั่งคือเก่าล่ะ
อีหาลวกมานี่กูบ่ได้หมายความว่าจังสั่นอาการคนป่วยนั้น
โอ้อาการมันก็มือดีมือบ่นั่นล่ะ
แม่นละเนาะ
เออ
ป้าที่หามึงงานฟรีคนคือหลายแต่ว่า
มาสิว่า
โอ้ยไม่เก็บบัตรเบิ่งแน่เห็นบ่ไปรัตนบุรี 2-3 มื้อบ่มีพอ300 เนาะ
มันหนาวมันหนาว
มาเบิ่งหมอลำกะย่านอยู่พ่อใหญ่ดิด่
ยานอันไหนครับ
ย่านคนตีกันฆ่ากันนี่ล่ะ
โอ้ยเจ้าสิย่านนี้ยังพี่ธัญญาครับเจ้าภาพไทยเจ้าหน้าที่ตำรวจมาดูแลงาน
พี่ธัญญาติมึง
งานเจ้าภาพเนาะ
เออดีอยู่ดอกคันว่าจังสันตำรวจทางซุ่มแพ้เพิ่นก็เก่งอยู่
โอ้ยเก่งล่ะเนาะครับดูแลงานดี
บ่ดีแตะคุมงานเด้
เฮ็ดหยังดีแน่อีแม่
ตั้งด่านกับยาใบขับขี่ก็เก่งคือกัน
ไปตั้งอยู่ใจเจ้าคือสิเห็นก็บ่เห็นนี่จ้ะ
ตั้งอยู่รอโรงพยาบาลนี่
ตั้งอยู่บ่
เออ
ข่อยบ่เห็นดอก
เพิ่นบ่ได้ยืนตากแดดเพิ่นยืนอยู่ในโฮมรถออกมาเพิ่นจังโดดย้อยออกไป
โอ้ยบ่เห็นจับข่อยมิจะถามข่าว
โอ้ยเพิ่นสิจับเจ้าไปหยังเดี๋ยวเบิ่งหน้าคือซุ่มมีเมียน้อยคือกันนี่เว้ย
อย่าเฝ้าอย่าเว้า
อืม
ตำรวจชุมแพบ่มีเมียน้อย
โอ้ยตำรวจซุ่มแพ้บ่มีเมียน้อยแต่เสาโรงพักล่ะ
แม่นบ่
บ่มีเมียน้อยแต่เสาโรงพักหมอลำสิลำง่ายบ่ย่านดันโดนหลายเห็นบ่เมื่อคืนนี่
เฮ็ดหยัง
ไปหยัง
โอ้ยคนตีกันสอดแจงปัดจังวะ
เพื่อจะว่าหาอีหยัง
ลำเลยลำเลยเอา
เอาลำเอาหมอลำอยู่ใส่ละบัดนี้
โอ้ย
ลีลาวดีเมียทรยศเก่า
แบบน้ำ น้ำหาอยากน้ำหาซากกูว่ามันไปใส่มาใส่พังจังเลย
เบิ่งหมอลำแล้วกูก็สิ
กูอยาก เอียงละเท่า
มันน้ำหาอยาก มันน้ำหาอยากแท
โอ้ โอ้ย้ ผัวมึงมา
โอ้ย
เท่าผัวมึงมา
กูมันน้ำหาอยากหาซากแท้
มันเห็นป่วยอยู่มัน
มึงฮะ มึงเป็นจังไหนมึงเดี๋ยวถากูอยู่นี่กูไปหาพี่น้องกูกัน
ผัวมึงมาเท่าผัวมึงมา
โอ้ย
ครับ
เป็นจังไหนล่ะอุ้ยอาการมันเห็นป่วยอยู่หัวเข่าก็เลือนมัน
มาเห็ด
ครับขอบคุณครับโอ้ย
อุ้ยเจ็บอีหลีซ้ำ
เดี๋ยวไงพวกน้องมันคือหันหนากล้องไปทางอื่นพวกน้องมันเนาะ โอ้ยเอา
มาเอาศาสตร์ไปปูเว้ากันซะหมู่ปอบเออ
ป้าคือกูประสูนแห้งเถอะกูน้ำหาให้น้ำหาขาด
โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้วจึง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 มาแล้ว
มึงเป็นไงมึงเจ็บ กูเริ่มต้นใหม่ก่อน
โอ้ยมาเฮ็ดข่อยแห้งแต่เจ้าว่าแช่ข่อยจักเม็ดติเลยไหม
โอ้ยกูจะแก้มึงหาจะแตกยัง ผู้หญิงก็เหมือนกาแฟ ไม่ใช่พ่อใช่แม่จะไปแคร์มันทำไม
เอามาเบิ่งเอาหมูไปนั่นน่ะไม่ใช่
โอ้
อีผากจีมึง
ย ข่อยมาเบิ่งโดนโดนเทียดอกข่อยเบิ่งแตะมือเขามีงานดอกปฐมก็ได้
เออกะแมนอยู่แตว่าบังเอิญมันมีงานซุมือ พ่อมึง
อย่าเฮ็ดมันหลาย
มึงเฮ็ดแม่มันจะไหนเข่าน้ำสร้างป่ามึงกับว่าหนึ่ง
เออ
โอ้นิสัยมึงนี่ละ พ่อว่าหน้าพ่อว่าหลัง มึงกูบอกแล้วมึงยังมาหัวกูมึงมาหัว
เอาเขียนก่อน
อีผากต่ำมึง
หมูข่อยมันป่วย
เอา
ตายแท้มึงตายแท้
หมูข่อยมันป่วย
โอ้ ตั้งแต่พัดได้เงินไรละพันนี่มึงคักเนาะ แลนพอกวอกพอกวอกพอกวอก กูขอก็บ่ได้กูขอก็บ่ให้
มันป่วยมันตายแล้วว่าเท่า
โอ้ยมึงอย่าเข้ามาเลยมันสิถือลูกหลงนี่ฮะ
เจ้าก็เฮ็ดมันแห้งโพดเนาะ
ตายแล้วเฮ้ย
โอ้ โอ้
ถือลูกหลงอีหลีป่ะเนี่ยเอา
กูบอกแล้วว่ามึงอย่าเข้ามาผัวกูมันตีบ่เล่นยังวะ
โอ้
นิสัยอ่ะ
โอ้กูเป็นตับกูไปอยู่สนองนะเจ๊
มึงปีนลงไปอย่างคนมึงยังโอ้
บ่เป็น
มึงมาหลบมุมเศร้าๆมึงมาหลบมุมเศร้าๆกูบอกว่าท่านแล้ว
กูบ่อยู่ดอกนะผัวมึงหายปะนี่
ไปแล้วป่ะเนี่ย มาเบิ่งเอากัน
คันกูขอว่าสันขอเงินใจกูขอว่าสันขอเงินเติมน้ำมันรถไปไล่ว่า กระดากู เงินไรละพันกะว่าซื้อหน้าแม่กู
อ้าว
โอ้ยข่อยสิเศร้าอยู่ดอกเถาข่อยสิเศร้าเบิ่งอยู่ดอกหมอลำว่าแต่เจ้าเศร้าเราเลย
เออ
เศร้าแท้กูเศร้าแท้เศร้าเรานี่
เป็นจังไดข่อยก็บ่ยืนบ่ยั่งดอก
มึงสิตายจะเฮ็ดนี่ดิ
โอ้ยบ่ตายจังไดหมอว่าข่อยมีตับอยู่สี่ห้องหนึงเนาะ
เฮ้ย
เรียกก่อน
ตับแม่มันไปซี่ห้องว่ามันหัวใจดิ อีภาคจ๋อมึงตื้อไว้มึงจำไว้บาดที่ไปใส่มาใส่ให้มึงกูจักไปหัวข้างนอก อีหาระยำ
เออ
มึงอ่ะนิสัยอ่ะ ก่อนที่ตายมึงไป เส้นมอบฉันตายกูก่อนเลย
ไม่หยังล่ะ
ออกไฟช็อตแป๊บนึง
เอาใบหน้าเป็นของมึง
เอาช่างไฟดูไฟหน่อยครับ
นี่ฮะ
ไฟช็อตตรงนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวช่างไฟไปดูครับไม่เป็นไรหรอก
โอ้ เอา ไป
ปาแม่
พาข่อย
อีปอบ
ไปโรงพยาบาลก็ได้
ไปโรงพยาบาลกูจะพาไปโรงพยาบาลจะเข้า
ไปโรงพยาบาลชุมแพเนี่ยมันใกล้ๆ
โอ้โรงพยาบาลส้มแพ้เขาบ่ไปหรอก
ไปยังก็มาไป
เนี่ย
หมอบอกว่ามวน
เพื่อสิหู้เดี๋ยวนี้
อีห่ามึงก็บอกไปทั่วนะว่าเงินกูก็ไปได้ล่ะ
ไปแต่เพิ่นว่าจังไรล่ะ
คือมึงวานนะ
เอาช่างไฟดูไฟให้หน่อยครับหลังลำโพงรถจอของพยุทธ
นายคักนายแหน่เบียคักเบียแหน่มีผัวเป็นตำรวจกับพ่อปานนี้ละดิเออ
ป้าเดี๋ยวผัวเป็นข้าราชการหรือท่านนั่น
โอ้ยระดับข่อยข่อยบ่สีเด้อคนธรรมดาข่อยสีแต่พวกใส่สุดสีกะจี
อุ้ยจ้ะนี่ดีสิ
เอาอีหลีเนี่ยเนาะคือเดี๋ยวนี้ข่อยนำหามันสะดอกได้ยินว่ามันมาคุ้มการคุ้มงานอยู่นี่
เอา โอ้
มันบ่แม่นมาคุ้มซื่อๆเด้อมันมีเมียน้อยอยู่แถวนี้
เจ้าก็ได้พูดดีแท้แล้วเนี่ย
บ่ฮู้จังไหนว่าต้องมันไปคุ้มงานหม่องไหนนี่มันได้เซิงหม่องหัน
โอ้ป้านั่นจี
เออผัวเออเห็นแล้วหูแล้วสร้างไฟเขานอนอยู่ปล่อยให้มันใหม่อยู่หันละ
เดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป รู้แล้วครับผมก็ว่าผมเสียงดังเหรอเนี่ยรู้แล้วครับเดี๋ยวช่างไปครับ
หันละบัดนี้คันเห็นหน้าเห็นตามันไปขอยสิตามันก็คักเลยไป
โอ้กระด้างหมดแล้วเนาะ
เออผัวหูขี่หูดาก
เออ
ติงขิ้งขันอยากเซิงเฮาตอนนี้เอาปืนมาจี้หัวพุ่นเด้
ป้านั่นจี
เออข่อยสั่งคัก
มัก
นั่นกูมาเลยตัว งานหลายมือมันไปนอนตามันเป็นธรรมอยู่
เราต้องดูแลยิ่งช่วงปีใหม่7 วันอันตราย
เมื่อกูเห็นหยังเลย
กราบเรียนพี่น้องท่านผู้มีเกียรติ
โอ้
กระผมในนามสวป
แม่นหยังสวปเท่า
สัปเหร่อวัดป่า
อาทางทองเว้ย
วันนี้ได้รับฉันทานุมัติ
เดี๋ยวสันธานุมัติเขาเอาไว้เบ้าย้ำเผาศพ
เหรอ
เออ
ได้รับเกียรติจากท่านเจ้าภาพ
โอ้ น้องท่านยา
ถูกต้อง มาให้ดูแลรักษาความสงบ
เออไข่แน่
กรุณาอย่าตีกันนะ
เอาคตีกันจับเลยมันบอง
ตำรวจหนีแล้ว
สีหนีเห็นอย่างคือมารักษาความสงบ
เอาการรักษาความสงบคันสงบก็จังรักษาสันเด
โอ้คันตีกันแล่นหนีโลด
แล้ววันนี้ไม่ได้มาคนเดียว
มากับไผ่เนาะ
มากับท่านพตท
โอ้พันตำรวจโท
พ่อค้าตะกแตนทอด
อยู่หน้างานนะ
ถูกต้อง
ไปซื้อบางหัวคำเถ่าเอ้ยเฮือทอดไม่ไหมนู่นล่ะไปยำปั๊บนี่หยาตายใต้ขี้ดิน
เป็นยัง <laughs> ทำใจ
เออทำใจได้มันปวดหายอะ
แล้วงานนี้เป็นงานใหญ่
งานใหญ่จังไหน
เจ้าภาพให้มาตั้งแต่เมื่อวานนี้
โอ้มารักษางานก่อนมือหนึ่ง
เมื่อวานนี้ก็มาเจ้าภาพบอกให้ไปนอนบ้านไม่ต้องรบกวนก็ได้ผมก็เลยไปนอนรอ
โอ้ไปนอนอยู่โรงแรม
ริมรั้วโรงเรียน
เมาเหล้าบ่ไปหนนะ
เพราะฉะนั้นวันนี้มาดูแลความสงบของพี่น้องบ้านโศกก้อง
เออโศกก้อง
พี่น้องชุมแพ
ชุมแพ
และมั่นใจ 100% ว่าพี่น้องบ้านเราประเภทพวกอบายมุขต่างๆยาบ้าพวกอะไรไม่มีแน่นอน
เอาเจ้าคือมาบ่มีซุมเมอร์นี่ยาบ้ามันถือขึ้นที่ตายเม็ดละ20 บาท30 บาทเด็กน้อยติดกันง้อมแง้ม
ถูกก็ไม่มีผู้นำชุมชนนี่แข็งแกร่งมาก
เอาเจ้าคือสิฮู้ว่าแถวนี้บ่มียาบ้า
คอยไปหาเลาะซื้อแล้วมันบ่ได้
กะย้อนบักหาทั้งท้องมึงเบิ่งตาตามึงกูว่ามึงสูบมากคักๆเด้อเนี่ย
<laughs> มาดูแลงาน
ตีว้ายเข่าข่อยก็ลืมสังเกตเจ้าอยู่น้ำกันหลายปี
สังเกตอีหยัง
เจ้านอนน้ำข่อยใส่ตายแต่นอกเชียงแบบข่อยมาเห็นเจ้าใส่สุดเชียงแบบเลยแม่นเหรียญอีหยังเนี่ยกากซากอยู่นี่
เหรียญกล้าหาญ
โอ้ไปเฮ็ดหยังล่ะเขาคือไห้อะ
เอาอันนี้เหรียญวีรบุรุษนาแก่
โอ้ส่วงนั้นคอมมิวนิสต์หลายพี่น้องไปลบเขาเขาได้ให้เหรียญวีรบุรุษหน้าแก่
แมน
อันอีหยังนี่ตุ้มหูตินี่
บ่แล้วอันนี้บ่แม่นได้มาง่ายๆได้นี่
ได้มาจังใด
ได้มาจากอิสราเอล
โอ้เขาสู่รบสงครามคนไทยส่งตำรวจไปซอยเขาให้เหรียญกล้าหาญ
บ่แม่นเหรียญกล้าหาญ
เหรียญหยัง
เหรียญหนีตาย
สมควรกับอย่างเพิ่มมารักษางานจังสี่บ่มีผู้ใดมาแจ้งอีหยังจังน้อยติประเภทว่ากระเป๋าเสียแน่บ่ว่าสิเป็นโทรศัพท์หายแน่เนี่ยเขาบ่มาแจ้งจังน้อยบ่
ก็มีเยอะแยะ
ตี
เพราะว่าวันนี้พี่น้องมากันมากมาย
เอาบ่มากมายจะได้งานฟรีเนาะเฮ้อ
มันใกล้จะถึงเทศกาลปีใหม่
หันละโดยเฉพาะพี่น้องขับรถขับล่ามาจากกรุงเทพบางคนก็กินเหล้ากินเบียร์ทั้งขับรถ
แมน
บัตรที่ไปก็ยังสิกินเหล้ากินเบียร์ขับรถอีก
เพราะฉะนั้นเทศกาลปีใหม่เขาว่า7 วันอันตราย
หันละอยากถามเนี่ยตำรวจไปยังคือจังตั้งด่านตรวจจับเขาคักแท้โดยเฉพาะตรวจเยี่ยวนี่ไปยังคือตั้งตรวจเยี่ยว
โอ้ยการตรวจขี่มันก็เหม็นแหละนะเจ้าก็หาถามตัวที่
ก็โอ้ย หาตรวจเพราะ
ก็มันเป็นหน้าที่ของผู้พิทักษ์สันติราษฎร์
มันเป็นหน้าที่ หน้าที่กับหน้าที่ทำแม่สนา
มันเป็นหน้าที่ของข่อยแล้วก็มาดูแลงานนี่ก็บ่แม่นธรรมดา
บ่ธรรมดาจังใด
มันมาดูแลงานนี่ให้พี่น้องมาเบิ่งหมอลำด้วยความสงบเรียบร้อย
เอานางถาหามีคนมาแจ้งความ
ผู้หมวดขาหนูขอแจ้งความเมื่อวันที่13ตอน2ยามเห็นจะได้ มีโจรคนหนึ่งไม่รู้ว่าชื่ออะไรผิวดำแดงร่างใหญ่ๆ
โอ้ มันมาหยังล่ะ
มันก็มักเชิงคอยนั่นแล้วเนาะ
โอ้ย
คุณตำรวจขา ฉันขอแจ้งความนะค่ะ
แจ้งความอะไรอ่ะ
โอ้ย ฉันถือข่มขืนค่ะ
อ้าวถือข่มขืนจังไหนงานคนหลายอัตราหน้าลาดไผเราข่มขืนเจ้าเดี๋ยวนี้
แต่ตำรวจนี่นะข่มขืนฉันน่ะ
จังไหนจังมาตำรวจข่มขืนเอาเบาสู่ฟังเบิ่งกันนะ
ห้องน้ำบ่มีเจ้าภาพห้องน้ำอยู่ไกล
พูดแล้วบอกเขาตีบอเรียห้องน้ำ
ฉันจะไปขี่ได้ปลานี่ละ
ป้ายางอ่ะ
ปลายางข้างหลังนี่
มึงว่าเต้นข่อย
ฉันไม่ผู้ใดไปฉันเลยเห็นเจ้าหน้าที่ตำรวจยืนอยู่จังเลยขอตัวเพิ่นไปคุ้มครองจังหน่อย
โอ้ส่วนเพิ่นไปเหี่ยวมาจังสิ
ส่วนเพิ่นไปเป็นมัว ไปฮอดมืดมืดเพิ่นเนี่ยเพิ่นยืนอยู่แจ้งแจ้ง ฉันก็ไปมืดมืด ฉันก็นั่งสินางทายเนาะเฮ้อ
เป็นจะเอา บัดนี้ให้จังไหนต่อบัดนี้
ตำรวจท่านที่ได้ดันกับมันข่มขืนฉันนั่นแล้ว
โอ้ จับข้อมุดเขาเชิง
จับข้อฉันบุญฉันดินสู่ว่าไร จับน้องฉันสองข้าง
เจ้าคือหูว่าเป็นตำรวจเอา
เอากระใส่ชุดตำรวจไหมเนาะ
เจ้ามีหมองใดหมองสังเกตว่าเป็นคนไล่อะ
ขณะที่ฉันกำลังเคิมฉันเศร้าไปเศร้ามา
เออ
ตำรวจผู้นั้นฉันจำได้ดี
เป็นจังไหนล่ะ
ไปเอาเงินก่อน
นั่น
อ๋อ
ไม่เบิร์ดพอนะ
อ๋อ ไม่ใช่ได้แต่คนตำรวจก็ได้
ผู้ใดมามาบ่ได้ขอบคุณค่ะ
เออ ฝืดซะเหลือเกินมื่อนี้กู
เอาเงินซะก่อน
โอเค
ที่ได้ฟ้าวเต้ยให้พี่น้องฟัง
แมนอ่ะโอเคขอบคุณหลายๆเด้อ จ้าจ้า เจ้าจังไหนจังสิฮู้ว่ามันเป็นคนไล่บักอันนั้นเอา
เอาก็เป็นตำรวจกันยังมา
เออ ถ้าด่าตำรวจแล้วมองจุดมองไหนจังสิฮู้
ฉันเศร้าไปถือหัวมันหัวมันหลั่นล้าน
โอ้หัวล้าน
ฉันไม่ยอมเด็ดขาดเรื่องนี้จะแจ้งตำรวจ
ไอ้ โอ้ยบ่แล้วง่ายดอก
เดี๋ยวเงินอีกก่อน ของแท้จ้า
อ้าว
ป้าเฮา
แจ้งความเลยนะ
ขอบคุณ
เออไปแจ้งความเอาเด็กน้อยเตรียมตัวแล้วล่ะ
เนี่ย เออ แจ้งความเลย
คุณตำรวจ สิไปใส่ฉันสิแก ฉันสิแจ้งความสิไปใส่